สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมปองเรืองทวี พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวิศิษฐ์อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ รับผิดชอบงานผู้พิการ และได้รับมอบหมายให้ดูแลคนพิการที่รับการจ้างงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวเสาวภา รุ่งนารัตน์ อายุ 38 ปี เป็นผู้พิการทางด้านจิตใจหรือพฤติกรรม งานตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวิศิษฐ์ค่ะ
ค่ะรพ.สต.เป็นหน่วยบริการปฐมภูมิ สังกัดกระทรวงสาธารณสุข รับผิดชอบทั้งหมด 13 หมู่บ้าน ประชากรทั้งหมด 12,507 คน มีเป้าหมายในการให้บริการประชาชน ทั้งในสถานบริการและนอกสถานบริการ ให้บริการผสมผสานแบบองค์รวม ดูแลประชาชนแบบใกล้บ้านใกล้ใจ เน้นการส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูค่ะ ดิฉันได้รับมอบหมาย จากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวิศิษฐ์ให้รับภารกิจนจพ.พาทัวร์ประจำปี 2566 ให้ดำเนินการนำเสนอดังนี้ค่ะ ในบทบาทการปฏิบัติงานหน้าที่ของ น้องคนพิการนะคะ ขออนุญาตเรียกน้องตี้นะคะ ในช่วงเช้าของทุกๆวัน น้องตี้จะออกมาให้บริการในการ ดูแลผู้รับบริการ แต่ก่อนหน้านั้นจะออกมาทำความสะอาดก่อนนะคะ ปัดกวาดถูพื้นนะคะทำความสะอาด เช็ดโต๊ะ ดูแลโต๊ะตรวจห้องบริการ รอเจ้าหน้าที่และจัดเก็บอุปกรณ์ของเจ้าหน้าที่เพื่อรอให้บริการของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ ทำความสะอาดล้างห้องน้ำทั้งห้องน้ำเจ้าหน้าที่และห้องน้ำผู้รับบริการค่ะ จากนั้นนะคะ ก่อนเข้ารับบริการผู้รับบริการมารับบริการน้องตี้ก็จะให้ข้อมูลแก่ผู้รับบริการ โดยการให้คำแนะนำขั้นตอนการรับบริการนะคะ การเสียบตู้ การเสียบบัตรในตู้นะคะ รวมทั้งการคัดกรองซักประวัตินะคะ ชั่งน้ำหนักวัดความดันวัดรอบเอวนะคะ วัดไข้นะคะ แล้วก็ลงข้อมูลการรับบริการ ลงในแฟ้มให้ประวัติกับเจ้าหน้าที่นะคะ รอการตรวจและส่งตรวจกับแผนกต่างๆ ให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ และให้บริการคลินิกเบาหวานความดัน โดยการวัดความดันเจาะเลือดปลายนิ้วมือให้กับผู้รับบริการเพื่อหาระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วก็จัดระบบคิวลงทะเบียนรอเจ้าหน้าที่ หลังจากนั้นก็ทำตามเจ้าหน้าที่มอบหมายอย่างเช่นจัดยาเตรียมยาแพ็คยาช่วยเจ้าหน้าที่ค่ะ ให้บริการคลินิกสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะคะ ฉีดวัคซีนเด็กแรกเกิดถึง 5 ปีค่ะ น้องตี้ก็จะมาค้นแฟ้มนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลผู้ปกครองในการที่มารับบริการนะคะ วัดรอบศีรษะเด็ก วัดส่วนสูงนะคะ ชั่งน้ำหนักให้กับเด็กนะคะ แล้วก็จัดลำดับคิวลงทะเบียนข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตามที่รับมอบหมายตามโอกาสและความเหมาะสมค่ะ ในช่วงบ่ายเราจะมีการให้บริการออกเยี่ยมบ้านหรือออกให้บริการในชุมชนนะคะ เป็นการออกคัดกรองนะคะ ประชาชนในกลุ่ม 15 ปีขึ้นไป แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุในการตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็ให้บริการในการ ออกสุ่มลูกน้ำยุงลายร่วมกับอสม.และเจ้าหน้าที่ในหมู่บ้านนะคะ ป้องกันควบคุมโรคระบาดในพื้นที่ค่ะ แล้วก็ร่วมแจกทรายอะเบทให้กับครัวเรือนต่างๆค่ะ และทางรพสต.เรายังมีการให้บริการเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสนะคะ มอบแพมเพิร์ส มอบผ้าอ้อมนะคะ แล้วก็กายอุปกรณ์ วีลแชร์นะคะ ไม้เท้า walker นะคะ ให้กับผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสนะคะ และเรายังได้ร่วมเยี่ยมกับกาชาดจังหวัดบึงกาฬนะคะ เป็นโอกาสดีนะคะ ที่มีองค์กรหน่วยงานอื่นมาสนับสนุนในการมอบบริการมอบของเยี่ยมร่วมกับทางรพสต.นะคะ ค่ะ ตั้งแต่น้องตี้ปฏิบัติงานดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2565 นะคะ จนถึงปัจจุบัน น้องก็มีการพัฒนางาน มีการพัฒนาทักษะของตัวเองนะคะ น้องเรียนรู้เร็วมากนะคะ แล้วก็ มีความเสียสละสูง มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ มีการพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ ทั้งได้รับฟังคำแนะนำ รับฟังความรู้จากเจ้าหน้าที่ที่แนะนำ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองนะคะ น้องมีทักษะเพิ่มมากขึ้นนะคะ หลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการดูแลสุขภาพ ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ด้านการแบ่งปันต่างๆ น้องก็จะมีการพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ นอกจากที่ดูแลดำเนินงานในหน่วยงานองค์กรในชุมชนแล้วนะคะ น้องยังมีเวลาในการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ให้น้องตี้ได้เล่าให้ฟังนะคะว่าน้องได้ร่วม70วันมหัศจรรย์ในน้องได้ดูแลสุขภาพตัวเองอย่างไรบ้างคะ
ค่ะฉันได้เข้าร่วมกิจกรรม 70 วันมหัศจรรย์ ได้มีการออกกำลังกาย ดื่มน้ำเปล่า โดยกินผักผลไม้ให้ได้วันละ 2-4 กำมือ กินน้ำให้ได้ 8 แก้วต่อวัน ออกกำลังกาย โดยการปั่นจักรยาน 30 นาที เดิน 30 นาที บางวันก็เล่นฮูลาฮูปค่ะ
ค่ะนับว่าเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมนะคะที่น้องตี้ได้ดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ นอกจากจะดูแลสุขภาพของตนเองแล้วนะคะน้องตี้ยังมีเวลาในการไปช่วยเหลือสังคมชุมชนในการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ ให้น้องตี้เล่าให้ฟังด้วยค่ะว่าไปดูแลสังคมยังไงและมีส่วนร่วมในกับครอบครัวอย่างไรบ้างคะ
ในวันหยุดทุกเทศกาลได้มีการปลูกต้นไม้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวิศิษฐ์ และได้ไปพัฒนาในชุมชนโดยการทำความสะอาดรอบวัด วันหยุดได้นำครอบครัวไปทำบุญที่วัดโดยการบริจาควันต่างๆไปทุกๆครั้งค่ะ
นับว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ได้มีส่วนร่วมในชุมชนนะคะแล้วก็ กับครอบครัวทำให้ชีวิตครอบครัวน้องตี้มีความสุขราบรื่นนะคะน้องตี้ยังได้มีการแบ่งปันด้วยนะคะโดยการแบ่งปันช่วยเหลือผู้พิการด้วยกันนะคะร่วมกับชุมชนเจ้าหน้าที่รพ.สต.นะคะแล้วก็หน่วยงานอื่นๆนะคะโดยการออกไปมอบนะคะอุปกรณ์มอบของเยี่ยมนะคะให้กับผู้ด้อยโอกาสนะคะน้องตี้ก็ได้มีโอกาสได้ไปมอบอ้อมสำเร็จรูปแล้วก็อุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นงบประมาณนะคะเงินช่วยเหลือนะคะจากองค์กรอื่นที่ยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะส่วนตรงนี้น้องตี้ก็ได้มีส่วนในการแบ่งปันนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือว่าน้องตี้ได้เข้าร่วมโมเดลวันละ10 บาทนะคะโดยการบริจาคเงิน10 บาทนะคะวันละ10 บาทเข้าไปสมทบนะคะซึ่งน้องตี้ก็บริจาคไปแล้วประมาณเงินเท่าไหร่คะ
ได้บริจาคไปแล้ว 3,600
3,600 เป็นบริจาคไปเป็น1 ปีเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ในส่วนของเงินที่บริจาคไปนี้ก็เป็นส่วนที่จะต้องช่วยเหลือผู้พิการด้วยกันนะคะการปฏิบัติงานตรงนี้นะคะน้องตี้ปฏิบัติงานมามีความภาคภูมิใจอยู่ไม่น้อยนะคะให้น้องตี้เล่าความภาคภูมิใจให้ฟังด้วยนะคะว่ามีความภาคภูมิใจอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ เมื่อก่อนดิฉันอยู่บ้านเป็นคนไม่ค่อยพูดออกสังคม แต่พอได้รับการสนับสนุนจากบริษัท ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัด ดิฉันมีความภาคภูมิใจมากที่ได้ทำงานร่วมกับบริษัทส่งเสริมสุขภาพตำบลวิศิษฐ์ได้มีการพัฒนาตัวเอง กล้าพูดกล้าแสดงออก กล้าทำประโยชน์ให้แก่สังคมค่ะ
ค่ะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะที่ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมชุมชนองค์กรหน่วยงานนะคะแล้วยังทำประโยชน์ให้กับครอบครัวให้มีรายได้แล้วก็ชีวิตครอบครัวมีความสุขนะคะ นับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งและเป็นคุณค่าอย่างมหาศาลเลยนะคะที่ได้รับน้องมาทำงานในจุดนี้นะคะหน่วยงานองค์กรต่างๆการดำเนินงานก็คล่องตัวมากขึ้นนะคะรวมทั้งชุมชนก็ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงไม่ว่าจะเป็นผู้ด้อยโอกาสผู้พิการด้วยกันก็ได้รับการช่วยเหลือนะคะต้องขอขอบคุณบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะที่ได้มีส่วนช่วยสนับสนุนในการจ้างงานผู้พิการในครั้งนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชน จะจ้างงานคนพิการในปีต่อๆไป เพื่อต่อยอดและให้ผู้พิการมีรายได้ และก็ช่วยเหลือสังคมต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ